มาม่า อุ้ยเชฟกระทะตะแคง มันผัดคล้ายๆกัน ลูกค้าก็ซื้อ 2 in 1 ไป
น่ากินจริงๆ
ผักไหมลูก เพราะว่าพี่อยู่นะพี่ยังไม่เคยโดนนะ แต่ก็ไม่แน่ เดี๋ยวฉันจำหน้าไม่ได้ หนูผักไหม อันนี้15 บาท ผัดหมี่ค่ะ ผัดมาม่าค่ะ ผัดหมี่ผัดมาม่าค่ะ 40 วิชอบตีกันเราเลยตั้งชื่อร้านแบบนั้น เอาไหนเพิ่มไหมแม่ เอานี่อย่างเดียว อันนี้ค่ะ